Morning เพื่อนมาเลยมาเลย มันแน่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 นต้องยกออกไปออกกำลังกาย นะคะ เอาไว้กับ Vivi เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi นะคะ สุขภาพดี อยากหุ่นดีหุ่นสวย นะคะ มาเลยมาด้วยกัน นะคะ อย่าปล่อย เวลา เจียดเวลาให้ตัวเองหน่อยนะคะ เพราะว่า ถ้าเรา นั่งนั่งนอนนอนหรือไปทำงาน ก็เหนื่อยแต่เช้าเช้าเรา Vivi ชอบออกกำลังกายเช้าเช้าค่ะ นะคะ เจียดเวลาเพราะว่าสักยี่สิบนาทีก็ยังดี เพราะว่าร่างกายเราทุกส่วน ต้องบึก ต้อง ยังไงล่ะคะ ทุกส่วนถ้าจะนั่งนั่งนอนนอนเดี๋ยว มันจะปวดนู่นปวดนี่ปวดแขนปวดขาสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ อย่าปล่อย อาอาจจะเดินทำงานบ้านก็ยังไม่พออาจจะนี่ มา Mix and Match Mix and Match กับ Vivi นี่ อันนี้เหรอโยก โยกะท่านี้ก็ได้ดีนะ ท่านี้ก็ดีนะ ได้ทั้งแขน เวลายกขึ้นอย่างนี้ ได้ทั้งแขนเรียวขาเรียวนะจ๊ะ นะคะ มีคนถามบอกว่า โยกโยกโยก ร่างกายเราให้ หน้าท้องได้แขนได้ขานะคะ ส่วนมากคนเราถ้ามีอายุมันจะชอบปวดขาใช่ไหมคะ ขาหรือว่าบางคนไม่อยากออกไปวิ่ง ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขาเรา นอนราบ อ๋อ ไอเมื่อวานที่ ในวันคลิปที่แล้วใช่ไหม ที่ Vivi รีดขานั่นเหรอ รีดขาก็ยืนอาจจะยืนรีดคลิปที่แล้วยืนรีดนะคะ อันนี้ถ้าเรา นอนอยู่บนเตียงนอนก็ออกกำลังกายได้นะคะ หรือว่าทุกที่ ยกขึ้นไปแล้วก็รีดก็ได้นะคะ อันนี้นอนราบกับพื้นอย่างนี้ก็ได้ ผู้ใดว่าเซิงบุญบั้งไฟอ่ะยกอย่างนี้นะคะ นอนราบลงไปเลย นะคะ นอนราบลงกับพื้นเลย ไม่ต้องห่วง ยกขึ้นไปแล้วก็เอามือสองข้างเห็นมือไหม จับต้นขาตรงน่องนะคะ บางคนน่องใหญ่ใช่ไหมกดนี่ ดึงลงมาเลยชึบ โยคะ โยคะ โยกิ โยกิ โยกะ รีดลงไปเลยค่ะ กดตรงน่องนี่ รีดลงมาเลย ให้ไขมันละลายตรงน่องนะคะ รีดเลยค่ะ รีดเบาๆลงมา รีดลงมาเบาๆให้ไขมันให้น่อง ให้ไขมันสลายนะคะ เพื่อแล้วเราอาจจะหมุนหมุนก็ได้นะคะ หมุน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  ซ้ายหมุนหมุน สลับข้างค่ะ หมุนหมุน ถ้าเรายกอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันได้ผลสองอย่าง เลือดจะไหลลงมาบำรุงสมองนะคะ ใครที่ปวดหัวบ่อยๆ ยกขาขึ้นบนฟ้าบนข้างฝาบนโซฟาได้หมด เพราะว่ายืนทั้งวันใช่ไหม ทำงานร้านอาหาร ทำงานเดินทั้งวันเดินเดินบางคน บางคนเดินทั้งวันปวดขาเส้นเลือดขอดยกเลยค่ะ รีดลงมาเลย รีดลงมาจากข้างบนรีดลงมา ซึบซึบซึบรีดไขมันตรงน่องอย่า มีเพราะว่ามีเพื่อนถามบอกว่าน่องฉันใหญ่แล้ว แล้วก็ แก่ตัวมาเส้นเลือดขอดนะคะ มือสองขายกขึ้นไปเลยค่ะ เก้าสิบองศารีดลงมาเลยชุบ รีดลงมาเลย อู้ ให้เลือดไหลลงมาบำรุง สมองนะคะ ให้เลือดค่อยๆรีดลงมา แล้วก็ได้ ส่วนที่สองก็ได้ ไขมันตรงน่องเราก็ได้ขาสวยด้วย ขาสวยซ้ายขวาซ้ายนะคะ หมุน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  ขณะเรานั่งเครื่องอยู่บนเครื่องบินก็ยังมี ถ้าออกกำลังกายให้ยืดขา ลงไปใต้ เบาะเครื่องบินใช่ไหมก็หมุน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  หมุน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  ซ้ายขวาซ้ายสลับกันนะคะ แล้วท่านจะรู้สึกว่าโอ้ หายปวดหัว บางคนซีเรียสหรือว่าอะไรไม่รู้ บางคนคิดมากในเลือด หรือบางบางคนเลือดน้อย เลือดมาบำรุงสมองไม่พอดีก็ต้อง ยกขาขึ้นบนฟ้านะคะ ยกขายกแขนนะคะ นั่งทำนอนทำได้หมดนะคะ ทำแตกต่างกัน Vivi จะออกกำลังกายในบ้านนี่แหละค่ะ ทำงานบ้านทำงานสวนหน้าบ้านนี้ก็ ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแล้ว ทำงานมานานแล้วค่ะ หยุดแล้วตอนนี้ บอกคุณ สามีฉันบ่ทำงานแล้วเด้อ ฉันสิเกษียณแล้วเด้อ ฉันสิ นะคะอันนี้คือแขน แขนนี่เราเช็คได้นะคะแขนยกขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม มืออย่างเงี้ยสลัดสลัดสลัดมือ มือเป็นสิ่งจำเป็นนะคะจับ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 ทำงานทุกวันถ้าขาดมือขาดส่วนไหนอวัยวะ ก็ไม่ดีนะคะเพื่อนเอาไปทำดูนะคะ หนึ่งสุขภาพเราถ้าเราดูแลเราก็ ดีนะคะส่วนมากคนเนี่ย หน้าท้องเนี่ย หน้าท้องคนไหนหน้าท้องเยอะก็ เกรงเอาไว้ ทุ่มตัวลงไป สักยี่สิบครั้งก็ยังดีอย่างนี้ท่านี้อันนี้หน้าท้องนะคะ ให้ไปหมด คลิกเข้าไปดูมีคลิปวิดีโอเยอะแยะกับ Vivi นะคะใครอยากได้ เอวคอร์ดขาเรียวแขนเรียวหรือทุกส่วนของร่างกายมี ประโยชน์หมดนะคะเพื่อนทุ่มตัวลงไป อันนี้สันหลัง นั่งตรง <laughs> หลังจะไม่ค่อมนะจ๊ะ Vivi หลังตรงค่ะตรงเช็คด้านหลัง วันนี้เช็คด้านหลัง เรายืน ด้านข้าง ด้านหน้า ส่วนไหนที่เกิน รีดออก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 นะจ๊ะส่วนไหนที่เกินรีดออกรีดออกรีดออก นะคะไปทำดูเพื่อนๆชอบออกกำลังกาย ทานบางทีทานเยอะมันแน่นแน่นแน่นต้องออกนะคะ คลิกให้กำลังใจ Vivi อยากหุ่นดีหุ่นสวยไปด้วยกันเลยเพื่อนนะคะ